รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เราติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรค่ะซึ่งได้จัดทำเป็น DVD ตามดำริของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางในฐานะประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติและเรายังคงพูดคุยอยู่กับพระธีรพันธ์ธีรโพธิค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เราครบทั้ง15สำนัก
เจริญพรใช่
ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสำนักไหนเจ้าคะ
สำนักของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เอง
ค่ะ
คือวัดพิชยญาติการามอยู่ในเขตของศาลนี้
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านหรือคนทั่วไปจะรู้จักวัดนี้ในนามของวัดพิชัยญาติ
ค่ะ
วัดพิชัยญาติเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ที่
อืม
ได้ทรงพระ ทำนุบำรุงหรือบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมา
ค่ะ
วัดนี้เมื่อสมัยก่อนทุกคนจะเข้าใจและระลึกว่าเป็นวัดทางใต้
ค่ะ
เพราะจะมีทั้งพิธีชิงเปรตที่อยู่ในวัด
อืม
เป็นชาวใต้ก็จะมาที่วัดนี้กันเยอะมากแต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าพระคุณสมเด็จได้พัฒนาวัดนี้ให้กลายเป็นที่ปฏิบัติธรรมมีคอร์ส10
ค่ะ ค่ะ อืม
วันประจำทุกเดือน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มีความน่าสนใจว่า ในฝั่งธนหรือในย่านนี้ เมื่อก่อนหลวงพ่อสมเด็จเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่มาพัฒนาวัดนี้ใหม่ๆเมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ญาติโยมเข้าวัดเนี่ย โยเสาโบสถ์เนี่ยมีมากกว่าโยมที่นั่งอยู่
อ๋อค่ะ
แต่วันนี้ญาติโยมทุกสัปดาห์ทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกัน
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เป็นความภูมิใจหรือจะเรียกว่าเป็นความปิติปลื้มใจว่าท่านได้พัฒนา
ค่ะ ค่ะ
สำนักนี้วัดนี้ให้กลายเป็นแหล่งปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ประจำของทางฝั่งธนนี้ได้
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยสามารถเดินทางมาได้สะดวกด้วยเพราะว่ายังอยู่ในเรียกว่าเขตกรุงเทพ
กรุงเทพต้องใช้มากรุงเทพได้เลยเพราะรถไฟฟ้ามาถึง
ค่ะ
เขาเรียกอะไร BTS มาถึงวงเวียนใหญ่ก็นั่ง
ค่ะ
รถตุ๊กๆต่อมาอีกหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้ว
ค่ะซึ่งแนวทางการปฏิบัติก็เป็นไปตามแนวสติปัฏฐานสูตรด้วย
สติปัฏ ฐาน
ค่ะจะเป็นอย่างไรไปติดตามการปฏิบัติของวัดพิชยญาติการามกันค่ะ
วิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งปัสสะแปลว่าเห็นก็คือเห็นแจ้งสภาพธรรมที่รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจตามความเป็นจริงเห็นอาการเกิดดับตามความเป็นจริงคลายอุปาทานถ้าคลายได้หมดก็คือบรรลุอรหันต์
การปฏิบัติ ของกรรมฐานนี้ ในขณะที่ท่านทั้งหลาย เพ่งอยู่กับอารมณ์ ของกรรมฐาน จิตก็จะสงบ เข้าขั้นถึง ความเป็นสมาธิ เช่นระดับอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ หรือขณิกสมาธิ ในระดับ สมาธิขั้นสูง คือฌาน เป็นต้น หรือในขั้นของ วิปัสสนาภาวนา ที่ทำให้เกิดปัญญา ที่เราเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา
วัดพิชยญาติการามวรวิหาร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เป็นวัดร้าง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2384 ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ โดยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ทัต บุนนาค หลังการปรับปรุงก่อสร้างแล้วเสร็จ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระอารามหลวง ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ซึ่งได้พระราชทานนามวัดในครั้งนั้นว่า วัดพระยายาติการาม ครั้นรัชสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงได้พระราชทานนามวัดใหม่ จากแต่เดิมชื่อ วัดพระยายาติการาม เป็นวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ซึ่งนิยมเรียกกันติดปากมาจนถึงปัจจุบันว่า วัดพิชัยญาติ ปัจจุบันเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์อุปสโม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
นี่หลังจากที่ฉันได้มาเป็นเจ้าวาดแล้ว ก็ได้ศึกษา ความเป็นมาของวัดพิชัยญาติปรากฏว่าอาคารเสนาสนะทั้งหมดเนี่ยขึ้นเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรทั้งหมดก็ได้ให้ทางกรมศิลป์นะ ออกแบบการบูรณะ ทั้งวัดและเราก็บูรณะไปแต่ละชิ้นละชิ้นตามที่ เราเริ่มทำงาน
นอกจากจะเป็นแหล่งการศึกษาด้านปริยัติแล้ว วัดพิชยญาติการามวรวิหาร ยังเป็นศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ ที่พร้อมด้วยพระวิปัสสนาจารย์จำนวนที่พอเพียงที่จะให้ความรู้และนำทางการปฏิบัติ แก่ญาติโยมที่เข้ามาปฏิบัติเป็นจำนวนมาก
เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็จะเน้นว่าให้เป็นวิปัสสนา คือใช้สติรับรู้สภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง ในทุกอิริยาบถนะ
ในด้านของอารมณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาครับคนที่อายุมากขึ้นจะอารมณ์หงุดหงิดง่าย แต่พอมาปฏิบัติบ่อยๆแล้วรู้สึกว่า เราชักจะโกรธแล้วนะใครก็รู้ทัน ไม่โกรธคือมันก็ดีขึ้นดีขึ้นครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดพิชยญาติการามกันต่อค่ะ
ที่นี่จะสอนพองหนอยุบหนอเป็นหลัก บางทีบางท่านก็คือว่าให้ทิ้งทุกอย่างอื่นก่อน คุณต้องเอาพองหนอยุบหนออย่างเดียว แต่เราก็คือแล้วแต่ถนัด เมื่อทำถึงวันหนึ่งมันก็จะชัดทุกอย่าง คือจะไม่สงสัย ลมก็คือร่างกายปวดก็คือร่างกายจะพองหนอยุบหนอก็คือร่างกาย
สอนให้รู้จักทุกข์ไม่ให้เราเป็นทุกข์คือไม่ให้เราไปคิดมากกับการที่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ให้เราพิจารณาในการที่สิ่งที่มันเกิด แล้วก็ พอสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับมันได้พิจารณากับการที่เรานั่งกรรมฐานแล้วก็สวดมนต์
ที่นี่จะไม่มีการแยกนะจะให้ปฏิบัติรวมทั้งคนใหม่และคนเก่า โดยเบื้องต้นเข้ามาก็มีการสมาทานศีลฟังการประพฤติการปฏิบัติธรรมจากวิปัสสนาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้น จนถึง เวลาปฏิบัติธรรม
ถ้าพูดถึงเรื่องการปฏิบัตินั้นเราก็ต้องแยกให้ชัดเจนก่อนว่าการปฏิบัติมี2แบบนะ คือสมถะกับ วิปัสสนา สมถะนี่เน้นสปายะสถานที่สปายะเงียบสงบข้าวปลาอาหารสปายะ ส่วนวิปัสสนานั้นได้อย่างนั้นยิ่งดี แต่ถ้าเกิดไม่พร้อมก็พอปฏิบัติได้หากครูบาอาจารย์รู้จริง ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเจริญวิปัสสนาคือบุคคลสัปปายะถ้าจะได้ที่เงียบที่สงบก็ยิ่งดี แต่ถ้าหากไม่ได้ขอให้ได้ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆที่ไหนก็ได้ก็สามารถปฏิบัติวิปัสสนาได้
วัดพิชัยญาตินั้น เปิดการสอนธรรมนำปฏิบัติมีคอร์สระยะสั้นกับระยะยาว คอร์สระยะสั้นนั้นก็มี2วันคือวันเสาร์และวันอาทิตย์เราจะเปิดโอกาสให้สำหรับญาติโยมที่อยู่ต่างจังหวัด เราจะให้เข้ามาพักก่อนเย็นวันศุกร์ ไม่เกิน1 ทุ่ม จากนั้นวันเสาร์ เราก็จะเปิดให้ลงทะเบียน ในเวลา 6 โมงเช้า ถึง 8 โมงเช้า จากนั้นในเวลา 8 โมงครึ่งก็จะมีการทำวัดเช้า ในเวลา 9 โมงก็จะมีการสมาทานศีล 8 โดยหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เป็นผู้ ให้โอวาทธรรมและก็เป็นผู้ให้สมาทานศีล 8
นัตถิกทิฏฐิ คือความเห็น อันปราศจาก ผลคือไม่มีผล ที่จะ ต้องได้รับ ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม
คอร์สประจำเดือนนั้นเรา ระบุเป็นประจำปีเลยมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภา เราได้กำหนดไว้เรียบร้อย ถ้าญาติโยมที่จะหาข้อมูล ว่าแต่ละเดือนนั้น มีคอร์สประจำเดือนวันไหนถึงวันไหนสามารถเข้าไปที่ Facebook วัดพิชยญาติการามได้หรือว่าเว็บไซต์ของวัดพิชยญาติการามก็ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญ ถ้าจะให้ดีก็มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพิชยญาติเราจะมีการแจกปฏิทินของวัดพิชยญาติทุกสิ้นปี และในปฏิทินนั้นก็จะระบุว่า คอร์สประจำเดือนตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคอร์สวันเสาร์ต้องทำอะไรบ้างสถานที่ติดต่อณที่ไหนเพราะฉะนั้นในปฏิทินของวัดพิชยญาติจะมีระบุทั้งหมด สถานที่ลงทะเบียนสำหรับผู้มาถือศีลปฏิบัติธรรมนั้น เมื่อเราเข้ามาที่วัดพิชัยญาติ เราจะเข้ามาที่ด้านหน้า ห้องลงทะเบียนนั้นจะอยู่ติดกับตรงข้ามพระอุโบสถนะครับถ้าเราหันหน้าไปทางด้านพระอุโบสถอาจจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรา อาคารผู้มาปฏิบัติธรรมนั้นเรามีทั้งหมด3ที่ ที่หนึ่งก็คือศาลา ปฏิบัติธรรมพระชินวงศ์สภา สถานที่2โบราณพระปางมีทั้งหมด2ศาลา เราเรียกว่าศาลาเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ศาลาพรมแดง สถานที่พักของผู้มาถือศีลปฏิบัติธรรมนั้นเราแยกชายแยกหญิง สถานที่พักของผู้มาปฏิบัติธรรมส่วนผู้ชาย ก็จะให้พักที่อาคารโรงเรียนสกูมาลัย มีทั้งหมด 4 ห้อง นอนได้ห้องละ 50 ท่านนะครับ ส่วนสถานที่พักของผู้หญิงนั้น เราจัดให้ที่ศาลาปฏิบัติธรรมพระชินวงศ์สภา มีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นบนนั้นเป็นที่พัก ของ ผู้หญิง ส่วนข้างล่างนั้นก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม ส่วน อุบาสิกาที่มีอายุมากหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็จะให้นอนที่ศาลาพรมแดง เพราะว่าไม่ต้องขึ้นที่สูง
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรวัดพิชยญาติการามกันต่อค่ะ
ส่วนการจัดการระบบ เครื่องนุ่งห่มนะครับ เช่นเสื้อผ้า ญาติโยมนั้นสามารถนำออกมาเองได้ นะครับ แต่ส่วนหนึ่งของวัดวิชัยญาติก็จะตะเตรียมไว้ให้เหมือนกัน นะครับ การทำบุญในการเช่าเสื้อผ้าก็แล้วแต่จะทำบุญนะครับ ส่วนเรื่องของการเก็บซักนั้น ทางเจ้าหน้าที่ห้องลงทะเบียนนั้นจะเป็นผู้ดำเนินการ อาหารของผู้มาถือศีลปฏิบัติธรรมนั้นเรามีโรงทานให้ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับและอาหารนั้นก็จะแยกเป็นมังสวิรัติส่วนหนึ่งเป็นประเภทเนื้อส่วนหนึ่งสามารถเลือกทานได้
เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์อุปสโม เห็นความสำคัญของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง และเมตตาเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ต้องการเข้าปฏิบัติ ทั้งในประเทศ และยังเผยแผ่สู่ต่างประเทศอีกด้วย
นโยบายของเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยท่านก็มีนโยบายที่จะเผยแผ่ไปต่างประเทศ ซึ่ง ตอนนี้อาตมาภาพก็ได้รับการติดต่อมาจากประเทศข้างเคียง เช่นประเทศเดนมาร์กให้ไปเปิดศูนย์หรือสาขา อีกแห่งหนึ่งที่นั่นญาติโยมเขาก็มีความสนใจ อยากจะตั้งวัดที่นั่นแล้วก็สอนธรรมนำปฏิบัติที่นั่น ซึ่งก็มีนโยบายอยู่เช่นเดียวกัน
ถ้าญาติโยมท่านใดที่สะดวกในการเดินทางนำพาหนะมาเองได้ ทางวัดพิชัยญาติก็จะมีที่สำหรับญาติโยมที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ก็ต้องแจ้งกับยามก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ที่วัดพิชัยญาติก็จะมีรถจอดทั้งรายวันและรายเดือนถ้าโยมแจ้งเขาก็จะมีที่สำหรับโยมมาปฏิบัติธรรมเพราะรถนี้บางท่านก็อยู่5วัน7วัน10วัน ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการจอดรถสำหรับรายวันและรายเดือนแต่ถ้าได้แจ้งแล้วเราก็จะมีที่สำหรับโยมมาปฏิบัติธรรม ส่วนที่ญาติโยมเดินทางมาเองก็ส่วนใหญ่ก็นั่งรถเมล์มาก็ได้หลากหลายสาย
เพราะฉะนั้น จึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียร หมั่นกำหนด อารมณ์ของ วิปัสสนากรรมฐาน ใช้ความเพียร พิจารณาลักษณะ ของสรีระสังขารเพื่อให้เกิดปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง ท่านก็จะเข้าถึง ความสงบเย็น และมีความสุข ในชีวิต และได้ดำเนินไปใกล้พระนิพพาน อันเป็น เป้าหมายอันสูงสุด แห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบครบทั้ง 15 แห่งแล้วนะคะ
ใช่
วันนี้ก็คือวัดพิชยญาติการามหรือว่าวัดพิชัยญาติ
เป็นสำนักสุดท้ายที่เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เนี่ยได้เมตตา
ค่ะ
ให้แนวคิดและวิธีการที่เราจะทำการเผยแผ่หรือเป็นสื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะ
สำนักปฏิบัติธรรมต่างๆทั้ง
ค่ะ
15 สำนักในเบื้องต้น
ค่ะ
อยากจะบอกกับญาติโยมว่าประเทศไทยมีสำนักปฏิบัติธรรมมากกว่า 1,500 สำนักที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเอาไว้
ค่ะ อืมค่ะ
ดังนั้นเราเพิ่งทำไปแค่ 1%
1% 15 แห่งเป็นเพียง 1% เท่านั้น
1% เท่านั้นนะเพราะนั้นเรายังเหลืออีก
ค่ะ
99% ที่อยากจะต้องทำต่อแล้วการสืบทอดหรือสืบสายงานต่อในการของ
ค่ะ
การประชาสัมพันธ์สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย
ค่ะ
เราก็มุ่งหวังเหลือเกินที่จะบอกต่อให้กับญาติโยมได้ รู้จักที่ปฏิบัติธรรมมากขึ้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็คือ
ค่ะ
DVD
ชุดนี้
กับหนังสือชุดนี้ที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ของที่ระลึกหรือเป็นเครื่องมือหรือเป็นไกด์ที่จะบอกให้ว่า สำนักไหนอยู่ที่ไหนเขาปฏิบัติกันอย่างไรเหมาะกับเราไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหัวใจและประเด็นสำคัญที่เราผลิต เครื่องมือชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ได้
ค่ะ อืม
ศึกษาเรียนรู้ในเบื้องต้น
ค่ะ
นะ
ได้ร่วมบุญกันแล้วเนี่ยบุญเหล่านี้ก็จะทำให้สามารถที่จะหลายๆแห่งก็เอาไปช่วยในการเผยแผ่ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติต่อได้ด้วย
ใช่ ก็จุดประสงค์ในการบอกบุญอันนี้หรือว่าร่วมบุญในครั้งนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยส่วนหนึ่งจะนำมาเพื่อการเผยแผ่ก็คือสร้างสื่อวิดีทัศน์อื่นๆในสำนักอื่นต่อไป
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยอีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไว้เพื่อให้กับแต่ละสำนักได้ใช้สอยเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าซักผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือ
ค่ะ ค่ะ
ทำนุบำรุงปรับปรุงเสนาสนะที่จะญาติโยมจะได้ไปใช้ในการปฏิบัติธรรมในคราวต่อๆไป
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ญาติโยม ท่านใดที่มีจิตกุศล
ค่ะ
ที่จะร่วมบุญกันอาจจะเอาเก็บไว้เป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ
เพราะก็ใกล้ปีใหม่แล้ว มอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดู น่าจะเป็นของดีเป็นมงคลเพราะว่าผลของการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากกว่าทานใดๆคือการให้ธรรมทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าเป็นธรรมทานเพราะเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราจะส่งต่อกัน
อืม ค่ะ ก็ถือว่าทาง TNN24 เองก็นับว่าได้มีโอกาส ได้รับโอกาสจากสมเด็จพระพุทธชินวงศ์แล้วก็พระอาจารย์ที่ทำให้เราได้เผยแพร่สำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบ 15 แห่งนี้ด้วยนะเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะแล้วก็ในอนาคตถ้าหากว่ามีการคัดเลือกสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบอีก เราก็จะ
ได้นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้เลือกสรรต่อไปว่ามีที่ไหนที่เขาเหมาะที่จะไปได้
แนะนำ ค่ะ ค่ะยังมีอีกทั่วประเทศนะคะ
ใช่ 1,500 แห่ง
ที่สามารถที่จะเผยแพร่ให้รู้แล้วก็เลือกไปปฏิบัติได้ในสำนักที่อาจจะใกล้บ้านของตัวเอง ค่ะ
เจริญพร
ค่ะก็เวลาของคนต้นแบบหมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.tnnthailand.com ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ